ไอพี่จะมา
จะมาทำอะไรคะ
แม่หมดค่ะ
ไหนแม่มดขี่อะไรคะ
ยังไงกว่า
อ้าวขี่ไม้กวาดโชว์แล้วไปเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้แม่มดเอพิวไปแล้ว เอาโค้งกลับมาโค้งกลับมา โค้งกลับมาโอ้ เสื้อแม่มดเหรอเนี่ย
ใช่
เสื้อคลุมแม่มดเหรอ
ไม่มีหมวกนะคะ
มีอะไรบ้างคะ
มีผ้าคลุมแต่ไม่มีหมวก
ไม่มีหมวก เออแล้วมันจะบินได้ไหมล่ะ โอ้บินไปแล้วบินไปแล้วโอ้แม่มดอ่ะ อ้าวโชว์โชว์เอาบินเข้ามาบินเข้ามาเดี๋ยวรถจะชนค่ะบินเข้ามาค่ะ ไม่เล่นซอยค่ะรถจะชนค่ะ มาบินเข้ามาหาพ่อเร็ว แม่มดเอพิวมาตามมา เย้ โอ้แม่มดเอพิวอ่ะ สุดยอดเลย
เดิน
เอาไปบายน้องๆก่อนมีอะไรนะเธอได้อะไรนะ
ไม่กว่า
ไม้กวาด แล้วมันบินได้เพราะอะไร
พ่อแม่บนของเด็ก
โอ้ยเอาบายบายบายน้องๆเร็ว
บ๊ายบาย
บายจุ๊บด้วย